สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มี energy เยอะมากนะคะที่จะมาพูดกับเพื่อนๆนะเรื่องการจัดฟันนั่นเองนะคะสังเกตว่าตอนนี้แอมถอดเหล็กออกแล้วเรียบร้อยนะมีหลายๆคนนะคะถามกันมาบอกว่าพี่คะจัดฟันแล้วหน้ามันเรียวจริงไหมหน้ามันเข้ารูปจริงไหมนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาพูดให้ฟังนะแอมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแอมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะอาจจะคิดว่าเฮ้ยตอนนี้มันก็โอเคแล้วไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแต่เพื่อนๆนะคะคงยังไม่เคยเห็นแบบว่าอดีตของแอมนะคะตอนที่แอมทำคลิปวิดีโอแรกๆตอนนั้นเนี่ยคือผิวดำนะคะฟันเหยินนะคะแล้วก็คางสั้นนะพูดแค่นี้นะคะคงแบบว่าพูดแบบนี้นะยังคงไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวไปดูวิดีโอเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าสำหรับ นี่ค่ะเป็นลุคที่เสร็จแล้วสำหรับสาวที่ผิวสีแทนหรือคล้ำมากๆนะคะ ถ้ายังไงหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็
โอเคเพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแอมครั้งแรกเนี่ยอาจจะเกิดความตกใจได้นะคะว่ามึงไปทำอะไรมาทำไมแบบไปไกลขนาดนั้นนะคะแต่ว่าคนที่ติดตามมานานแล้วเนี่ยน่าจะรู้ว่าแอมแบบว่าค่อยๆไปทีละ step ทีละ step ทีละ step นะคะก็ไม่ช้าไม่เร็วนะใช้เวลาการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไม่ถึงสามปีนะคะแอมบอกก่อนนะก็มาไกลพอสมควรนะคะอ่ะตัดสินใจจัดฟันเพราะว่าหลายๆคนนะชอบทักว่าฟันเหยินไงแต่ฟันแอมอะเหยินจริงแต่ว่าฟันมันเรียงนะคะตอนแรกที่ยังไม่ได้จัดฟันอะก็รู้สึกว่าตัวเองฟันเหยินแต่ว่าไม่มากแต่พอจัดฟันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฟันเหยินจังเลยอะไรประมาณนั้นอะอย่างแรกที่หมอให้ไปทำเนี่ยคือไปเอ็กซเรย์ฟันก่อนนะราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะคะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็หมอเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะคะคุณหมอบางท่านเนี่ยเขาจะให้เราถอนฟันก่อนแล้วก็ค่อยใส่เหล็กจัดฟันคุณหมอบางท่านเนี่ยเขาจะใส่เหล็กจัดฟันก่อนแล้วก็ค่อยถอนนะคะซึ่งคุณหมอที่แอมไปทำอย่างเงี้ยเขาให้ไปเอ็กซเรย์แล้วพอเอ็กซเรย์เสร็จเนี่ยเขาให้แอมไปถอนฟันสองซี่นะคะก็คือซี่ข้างๆตรงนี้นะคะบริเวณเนี้ยเพราะว่าฟันแอมมันเหยินมากเพราะฉะนั้นมันต้องดันเข้าไปใช่ป่ะมันก็เลยต้องถอนนะคะถอนไปสองซี่นะคะก็ซี่ละห้าร้อยนะก็เป็นหนึ่งอีก หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำการเคลียร์ช่องปากคือแบบอาจจะเป็นขูดหินปูนหรืออะไรก็แล้วแต่นะจำราคาไม่ได้แล้วนะคะเสียค่าติดอุปกรณ์นะคะเป็นเงิน สี่พัน เฉพาะข้างบนอย่างเดียวนะร้านที่แอมไปจัดนะคะชื่อว่าเอ่อคุณหมอสุทธิพงศ์นะคะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะอยู่หลังวัดนครสวรรค์นะเอออาจจะไกลหน่อยนะแต่ว่าแอมคิดว่าคุณหมอเขาจัดฟันแอมเนี่ยได้ค่อนข้างเร็วเลยนะแล้วคุณหมอเนี่ยให้แอมไปถอนฟันก่อนแล้วก็ใส่เหล็กนะคะบริเวณด้านบนเนี่ย สี่พัน นะครั้งแรกที่ไปทำเนี่ยหลังจากนั้นนะคะรอเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะแล้วก็ไปใส่เหล็กข้างล่างนะคะอีก สี่พัน บาทนะคะก็เป็น แปดพัน แล้วนะของแอมเนี่ยจะจัดฟันแบบธรรมดานะคะคือเป็นลวดธรรมดานะแต่ว่าเขาจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเขาเรียกว่า diamond นะถ้าแบบ diamond เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะแต่แบบที่แอมจัดเนี่ยคือแบบธรรมดาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะบอกราคาก่อนนะซึ่งการจัดฟันที่แอมไปจัดเนี่ยคือจะจ่ายค่อยๆจ่ายทีละเดือนเดือนละ หนึ่งพัน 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 จนกว่าจะครบ สามหมื่นห้าพัน นะคะแอมจัดฟันนะคะตั้งแต่อืมน่าจะห้าหกหรือห้าเจ็ดประมาณเนี้ยซึ่งนับมาตั้งแต่เดือนกุมภาปีนั้นนะคะถึงปีนี้เนี่ยแอมใช้เวลาการจัดฟันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองปีกว่านะคะไม่ถึงสามปีนะถ้ากุมภาปีห้าหกอ่ะคือสามปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าแอมเนี่ยด้วยความที่มีรูปหน้ากลมเนี่ยแอมแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็พอตอนหลังที่มาทำ YouTube นะคะก็มีแบบว่าคลินิกเขาติดต่อมาให้ไปฉีดโบท็อกบ้างให้ไปฉีดฟิลเลอร์บ้างนะคะขณะอยู่ในสองปีเนี้ยแอมก็แบบว่าค่อยๆเปลี่ยนตัวเองทีละนิดทีละนิดนะคะคืออย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะเมื่อก่อนแอมจะดำดำมากๆนะคะจะใช้พวกเกลือขัดผิวอะขัดเออแล้วก็ใช้สครับขัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกสกินแคร์ที่แอมใช้เนี่ยบางครั้งแอมจะมีการเปลี่ยนบ้างเพราะว่าบริษัทบางทีเขาก็ส่งมาให้แอมใช้แอมก็ใช้ไปเรื่อยนะแต่แบบก็แบบมีบางตัวที่แอมใช้มานานมากๆแล้วนะคะก็ลองดูกันนะแล้วก็ตัวแอมเองอะแอมฉีดโบท็อกนะคะครั้งแรกตอนนู้นเนี่ยฉีดไปประมาณ เจ็ดพัน บาทนะมีพี่รู้จักกันเนี่ยเขาพาไปฉีดค่ะ คืออะไรกำลังอัดวิดีโออยู่แล้วหมาเห่าคืออะไรมีความตั้งใจมี energy สูงคืออะไร โอเคมาพูดต่อไม่สนใจหมาละ <laughs> ก็ไปฉีดโบท็อกมานะเป็นราคาประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะตอนนั้นฉีดหนึ่งร้อย unit นะใช้ของเกาหลีนะแต่จำไม่ได้ว่ามันยี่ห้ออะไรนะคะก็หน้าก็เรียวขึ้นมาแบบในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะแต่ก็เห็นความเรียวขึ้นนะคะแอมก็ไปฉีดฟิลเลอร์นะคะซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยคือคลินิกอิเมจินี่นะคะอยู่ที่สาขาเอ็มควอเทียพร้อมพงษ์นะแบบว่าคุณหมอที่เขาฉีดให้แอมเขาน่ารักมากนะคือเขาฉีดบริเวณคางใช่ไหมแล้วก็เขาไม่ได้แบบว่าจิ้มไปทีเดียวแล้วก็ปั้นเขาแบบค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้มจนรูปคางเรามันได้รูปที่สวยสวยมากๆเลยตอนนั้นแอมชอบมากเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจากที่แอมฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันก็ค่อยๆสลายลงนะคะคืออันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดฟันแล้วก็แบบว่าการเปลี่ยนแปลงด้วยนะเออเพื่อนๆจะได้รู้นะคะว่าแอมทำอะไรมาบ้างนะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพอฉีดฟิลเลอร์มาคางแอมมันก็เริ่มยาวขึ้นนะคะหลังจากที่เมื่อก่อนอะคางสั้นนะเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูเป็นคนคางสั้นนะคะแล้วก็ตอนแรกๆอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองคางสั้นหรอกเพราะเราอะชินหน้าตัวเองทุกวันใช่ปะแต่พอฉีดฟิลเลอร์แล้วพอคางมันยาวขึ้นนะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันเข้ารูปขึ้นนะอะไรเงี้ยพอไปฉีดฟิลเลอร์เสร็จแล้วฟันเนี่ยมันก็เริ่มเข้าแหละเข้าขึ้นเรื่อยๆเข้าขึ้นเรื่อยๆนะคะจนมาครั้งสุดท้ายนะคะก่อนที่จะถอดเหล็กออกออกก่อนหน้านั้นในประมาณสามเดือนเนี่ยแอมมีฟันคุดนะคะเป็นเขาเรียกว่าฟันกรามอะฟันกรามอะขึ้นบริเวณด้านในนะแล้วทีเนี้ยคือมันเบียดไอ้ฟันที่จัดอยู่ก็เลยต้องไปถอนออกนะคะสรุปว่าแอมถอนฟันทั้งหมดสามซี่นะแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เขาจัดฟันเนี่ยเขาจัดแบบเขาถอนเจ็ดซี่บ้างแปดซี่บ้างอะไรนะคะแอมถือว่าแบบเป็นคนโชคดีนะที่แบบว่าอย่างน้อยแก่ไปจะได้มีแบบฟันกินข้าวอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าถอนทั้งปากนะแต่ว่าแอมมารู้สึกได้เลยนะว่าจัดฟันแล้วอะสิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะคือบริเวณปาก เมื่อก่อนเนี้ยแอมจะเป็นคนที่ฟันเหยินนะคะ ฟันเหยินฟันจอบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่หุบปากอ่ะ คือไอ้บริเวณปากตรงเนี้ยมันจะแบบว่าไอ้นี่ออกมา พูดไม่ถูกแบบแบบอย่างนี้ออกมา พูดไม่ถูกอ่ะ เออ แต่ว่าตอนเนี้ยคือแบบหน้ามันก็เริ่มเข้ารูปขึ้น แล้วก็จมูกอ่ะ เหมือนมันก็แบบเริ่มดูมีสันมากขึ้นนะคะ แล้วพอผ่านมา สอง ปีนะ หลังจากที่ทำแบบว่าพวกโบท็อกฟิลเลอร์อะไรก็แล้วแต่ประมาณปีกว่าหรือสองปีเออ แล้วก็ไปฉีดโบท็อกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือฉีดบริเวณกรามนะ อันนี้เอ่อไปทำที่เดอะคลินิกนะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายสาขานะ ก็จะบอกเพื่อนๆเลยนะว่าไปทำที่ไหนมาบ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องมาถามกันที่หลังเนาะ ก็ไปทำที่เดอะคลินิกมานะคะ ซึ่งล่าสุดที่แอมไปทำเนี่ยคือไปฉีดโบท็อกนะคะ แล้วก็ไปทำ Thermage ให้หน้ามันแบบว่ายกขึ้นแล้วก็แบบเรียวมากขึ้นนะ เพราะว่าแอมเป็นคนหน้ากลมแล้วเวลาขึ้นกล้องแล้วแบบหน้ามันบานไงเออ แล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งก็คือฉีดฟิลเลอร์นะ เพราะว่าตอนฉีดฟิลเลอร์ที่ Imagine เนี่ยมันฉีดไปประมาณปีกว่าแล้ว แล้วมันก็สลายหายไปหมดแล้วนะคะ คุณหมอที่เดอะคลินิกเนี่ยเขาก็เลยฉีดให้ใหม่นะ ซึ่งก็จะได้คางที่แบบว่าเข้ารูปนะคะ แล้วก็หน้าที่แบบยกขึ้นนะ รู้สึกว่าการจัดฟันอ่ะมันช่วยให้หน้าเข้ารูปได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็อาจจะยังสู้พวกโบท็อกหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมี budget อะไรยังไงหรือว่าอยากทำหรือไม่อยากทำนะ แต่ว่าบางคนอ่ะที่เขาแบบว่าจัดฟันแล้วเขาถอนฟันออกเยอะๆอ่ะหน้าเขาก็เรียวไปเลยนะ คือแบบว่าไม่ได้โบโบทงโบท็อกเหมือนแอมนะ แต่ว่าอย่างแอมคือหน้ากลมมากไง ก็เลยแบบว่าต้องโบท็อกช่วยนะคะ เพราะว่าอยากให้หน้าเรียวกว่าเดิม แล้วก็แบบว่าอยากให้เวลาขึ้นกล้องหน้ามันแบบไม่ไม่กลมมากไงอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็พอช่วงที่จะถอดเหล็กจัดฟันอ่ะ คุณหมอเขาจะใส่เหล็กที่เป็นเหล็กเขาเรียกว่าเหล็ก chain อ่ะ คือแบบเป็นเหล็กดึง คือมันจะตึงไปทั้งปากอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบอัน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 ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แล้วฟันแอมอ่ะเป็นฟันที่เหยินมากๆนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปตอนแรกนะคะ เหยินมากๆแล้วทีเนี้ยคุณหมอเขาจะมีเหล็กนะคะ เป็นเหล็กแบบว่าสี่เหลี่ยมนะ เขาจะล็อกบริเวณฟันกรามบนของแอมอ่ะ แล้วก็มีลวดเหล็กแบบว่าเป็นเส้นแบบหนาๆนะ ขึงไว้ตรงกลางบริเวณพาดาเพดาน <laughs> บริเวณเพดานปาก เออ จะทำให้แบบว่าหน้าแอมอ่ะมันจะแบบตึงมากๆเลย แต่ว่าฟันมันจะเข้าเร็วอ่ะ ใช้เวลาจัดฟันประมาณสองปีกว่า แล้วคุณหมอที่เนี่ยคือแบบว่าเขาเป็นคุณหมอที่แบบว่า ตั้งแต่จัดฟันกับเขามาไม่เคยเห็นเขายิ้มเลย แต่เขาจัดฟันดีไงหลายคนไปสั่นแล้วก็แบบว่าฟันก็เข้าเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณคุณหมอที่แบบว่าทำให้ชีวิตดิฉันนะคะ เหมือนได้เกิดใหม่นะคะ มีฟันสวยก็แบบว่า คือแบบว่าเวลาเรายิ้มอะมันจะเป็นเสน่ห์ของคนเราไงถ้าฟันเราไม่สวยบางทียิ้มมันก็แบบว่าอาจจะดูแบบก็มีเสน่ห์แต่แบบอาจจะยังไม่สุดอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าเราฟันสวยแล้วเวลาเราออกไปไหนเรารู้สึกว่าเรามั่นใจเรารู้สึกว่าเราแบบว่าเฮ้ยยิ้มแล้วมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะซึ่งแอมมาอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครอะที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะอยากให้เปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองไม่ใช่ให้อยากว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่นนะคะบางทีอะเราการที่เราเปลี่ยนแปลงอะพอตัวเองมีความสุขแล้วมันก็จะแบบทุกอย่างมันก็จะโอเคอะแต่เวลาที่เราแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นอะบางทีคนอื่นอะเขาอาจจะแบบเออมึงก็สวยขึ้นนะแต่ว่ากูว่ามึงไปทำอย่างนั้นอะมึงสวยกว่าอะไรเงี้ยแอมไม่อยากได้แบบนั้นแอมอยากให้แบบว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เรามีความสุขเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเราแบบว่าสวยขึ้นเพื่อตัวเองอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่าอยากแบบมาพูดให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ตอนที่แอมจัดฟันเสร็จนะคะหลังจากที่ คุณหมอเนี่ยถอดเหล็กแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็แบบว่าขัดพวกหินปูนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะปั๊มยางเหรอแล้วก็ทำเป็นรีเทนเนอร์นะคะซึ่งรีเทนเนอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยก็แล้วแต่ร้านนะคะว่าเขาจะทำแบบแบบไหนเนาะซึ่งบางร้านเขาก็จะทำเป็นแบบสีสีเขามีหลายสีให้แอมเลือกเลยแต่ว่าแอมเลือกสีขาวนะเพราะว่าแอมไม่ชอบใส่สีสีไงมันดูแบบว่ายังไงไม่รู้อะแล้วก็อันนี้นะคะคือฟันที่แอมจัดเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณเนี้ยเสียดายมากเลยเพราะว่าคุณหมอเขาแบบว่าหาอันเนี้ยก่อนที่แอมจะจัดฟันไม่เจอนะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นแอมก่อนจัดฟันนะถ้าเห็นแบบรูปไอเป็นปูนแบบเนี้ยเพื่อนๆจะบอกโอ้โหเข้าฟันเข้าขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่ามันเหยินมากจริงๆแบบว่าเหยินแบบขีดสิบอะเออเอาง่ายแบบเหยินมากจริงแล้วตอนนี้คือฟันมันเข้ารูปแล้วแหละแต่ถามว่าฟันมันแบบว่ายังมีแบบจอบๆนิดๆอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะ <laughs> เรียกว่าจอบๆเหรอเออก็จอบๆนิดๆอยู่แต่ว่ามันดูแบบว่าไม่ได้แบบหุบเข้าไปแอมรู้สึกว่าบางคนที่เขาจัดฟันอ่ะเขาจัดฟันแล้วแบบมันหุบเข้าไปเยอะเกินอ่ะแอมรู้สึกว่ามันดูแบบเป็นไม่เป็นธรรมชาติมันดูแบบยิ้มแล้วมันดูแบบอย่างเงี้ยคืออธิบายไม่ถูกแต่ว่าฟันแอมอ่ะคือเขาเรียงตัวกันแบบได้ค่อนข้างดีแล้วก็แบบว่าแอบมีเหยินๆนิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันดูแบบว่ายังแบบโอเคอยู่ดูเป็นธรรมชาติอยู่แอมก็รู้สึกชอบมากเลยซึ่งการจัดฟันอะแอมเสียเงินไปทั้งหมดอะน่าจะประมาณ สี่หมื่น กว่านะคะประมาณนั้นนะแต่รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาแอมพอใจมากแล้วคุณหมอบอกว่าให้แอมมาใส่รีเทนเนอร์นะคะข้างล่างข้างบนอะหลังจากที่จัดฟันอะหนึ่งปีนะคะคือใส่เลยทุกวันนะอาจจะเป็นก่อนนอนหรืออะไรก็ได้แต่ต้องใส่หนึ่งปีแล้วพอปีที่สองอะก็ใส่เหมือนกันแต่ว่าปีที่สองอาจจะใส่ประมาณแปดเดือนนะคะแล้วก็ปีที่สามก็ยังต้องใส่อีกนะปีที่สามใส่ประมาณห้าเดือนหรือหกเดือนนะคะแล้วก็ปีที่สี่ก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะแต่ว่าเพิ่งจัดฟันเสร็จแล้วไม่ใส่เลยเนี่ยอาจจะมีโอกาสล้มได้แล้วต้องไปจัดฟันใหม่นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกันนะก็นั่นแหละก็เลยมาทำคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะว่าก่อนจัดฟันนะคะกับหลังจัดฟันมันเป็นยังไงหลายๆคนถามว่าพี่คะแล้วแบบว่ามันเจ็บไหมเวลาจัดฟันพูดได้ตามตรงเลยนะว่าเดือนแรกที่จัดฟันนะคะคือวันแรกแล้วไม่ใช่เดือนแรกไปกินบะหมี่ไก่ทอดกินฝรั่งคือกินกระจายแล้วตั้งแต่แอมจัดฟันมาลูกเต๋าไอเขาเรียกว่าอะไรอะ braces แบบว่าตัวที่แบบรั้งอะไม่เคยหลุดสักอันเลยเป็นเรื่องที่แปลกมากซึ่งหลายๆคนไม่ว่าจะเพื่อนแอมหรือญาติแอมอะเขาไปจัดฟันแล้วแบบบางทีเขากินของแข็งมากเกินไปแล้วมันหลุดแต่ของแอมไม่เคยเป็นอะไรเลยซึ่งแอมกินอาหารอะไรได้ปกติอาจจะแบบว่ามีช่วงบางช่วงที่แบบว่าคุณหมอดึง chain คือแบบว่าดึงให้ฟันติดกันอะแล้วมันเป็นลวดที่แบบว่าตึงๆอะพูดไม่ถูกเดี๋ยวจะเอารูปไว้ให้ขึ้นตรงนี้แล้วกันเออมันจะเป็นประมาณเนี้ยคือมันจะตึงๆแต่ก็ยังกินนู่นกินนี่ได้ปกตินะคะคือไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็คนที่จัดฟันนะคะแอมแนะนำว่าถ้าจัดฟันอย่างเงี้ยให้ใช้พวกไหมขัดฟันไหมขัดฟันมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราแปรงฟันอย่างเดียวมันอาจจะยังแบบว่าทำความสะอาดได้ไม่ดีพอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ไหมขัดฟันมันจะเป็นลวดนะแล้วก็แบบว่าเราก็แบบต้องค่อยๆแบบทำความสะอาดด้านในอ่ะมันก็จะแบบช่วยทำความสะอาดได้ในระดับหนึ่งนะคะก็ ลองต้องดูแลฟันกันด้วยเนาะสำหรับคนที่กำลังจะจัดฟันนะแอมแนะนำว่าถ้าคนที่แบบมีเขี้ยวแล้วมันแบบว่าฟันเรียงแล้วก็มีเขี้ยวนิดนึงอ่ะไม่ต้องไปจัดไม่ต้องไปทำเพราะว่าการที่มีเขี้ยวมันดูมีเสน่ห์นะแต่ว่าถ้าคนที่ฟันเกมากๆหรือว่าฟันเหยินมากๆเหมือนเมื่อก่อนของแอมอย่างเงี้ยแอมแนะนำว่าไปจัดเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เรายิ้มการที่เราไปคุยงานการที่เราไปเจอคนข้างนอกอ่ะหลังจากที่เราจัดฟันเสร็จแล้วแล้วฟันมันสวยแล้วเราจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความมั่นใจเวลาที่เราจะยิ้มมากขึ้นนะและแอมมารู้สึกว่ามีความสุขนะหลังจากที่แอมอ่ะจัดฟันเสร็จแล้วอันนี้คือพูดแบบว่าพูดจริงๆนะเพราะว่าแอมรู้สึกว่าแอมมั่นใจขึ้นเวลาที่เอาแอมออกไปข้างนอกหรือไปคุยกับคนอื่นไปคุยงานหรือว่าทำวิดีโออะไรก็แล้วแต่แอมรู้สึกว่าแบบ คือมันเหมือนแบบเปลี่ยนชีวิตอะเวลาที่เรามีฟันสวยแล้วเราเวลาเราพูดเราไปเจอคนแล้วแบบ คือมัน happy อะคิดไม่ผิดแล้วนะคะที่จัดฟันนะเออนั่นแหละก็วันนี้มาพูดนะคะเกี่ยวกับการจัดฟันเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากดูแบบพวกสกินแคร์ที่แอมใช้ว่าทำไมผิวผิวแอมถึงขาวขึ้นแบบว่าทำอะไรกับตัวมาทำไมถึงแบบเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ลอง request กันเข้ามานะคะเดี๋ยวจะทำนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แบบว่าไปทำอะไรยังไงที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามที่แฟนเพจแอมนะคะเพราะว่าแอมจะมีการโพสต์อัปเดตนะว่าแอมไปทำอะไรมาบ้างตลอดเวลานะคะก็แฟนเพจแอมนะคะที่อยู่ที่ทำไมจะต้องรีบพูดขนาดนั้นแฟนเพจแอมนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยนะคะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็จะมีการแบบว่าอัปเดตรูปนะคะเวลาไปนู่นไปนี่มานะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะแอมได้ไปเที่ยวมีโอกาสไปเที่ยวนะที่ญี่ปุ่นนะคะกับพี่ยาย่าหญิงนะคะกับ ดี ยี่สิบสี่ นะพี่ยาย่าหญิงเขาน่ารักมากแบบว่าดูแลดีมากแล้วก็วันนี้นะคะแอมเพิ่งได้รับพัสดุนะจากพี่ยาย่าหญิงมานะคะซึ่งเขาส่งอันนี้มาให้เป็นแบบว่าเป็นสร้อยแบบอย่างเงี้ยคือน่ารักมากเลยแบบรู้สึกว่าแบบมีความสุขอะแบบว่าทำทำวิดีโอนี้รู้สึกว่าตัวเองมี energy เยอะมากในการทำวิดีโอไม่รู้ทำไมแบบว่ารู้สึกมีความสุขทั้งเรื่องแบบหลังจัดฟันแล้วทั้งเรื่องสีผมใหม่ทั้งเรื่องแบบว่ามีคนส่งของมาให้แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญที่สุดคือการที่แอมมีเพื่อนๆที่คอยติดตามแอมการที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์แอมการที่มีแบบว่าเพื่อนๆคอยคุยกับแอมมันรู้สึกว่ามันเติมพลังให้แอมมันแบบว่ามีความสุขแล้วก็มี energy ที่จะทำแบบงานต่อไปมันมี energy ที่จะทำวิดีโอต่อไปโอเคก็ขอส่งความสุขให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนๆค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ